เคยเจอปัญหานี้ไหม สู้คดีกันในศาลจนชนะคดี แต่พอจะไปบังคับคดีกลับพบว่าฝั่งจำเลยไม่เหลือทรัพย์สินอะไรให้ยึดอีกแล้ว สุดท้าย ชัยชนะที่ได้มา ก็อาจจะไม่มีความหมายในทางปฏิบัติเลย การสู้คดีแพ่งเนี่ยมันก็ไม่ต่างอะไรกับการเล่นหมากรุกหรอกนะ แต่ละฝ่ายต้องวางแผนต้องเดินเกมกันอย่างรัดกุม เพื่อปกป้องผลประโยชน์ของตัวเองเอาไว้ก่อนที่ผู้พิพากษาจะตัดสิน ซึ่งหนึ่งในเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดในเกมนี้ ก็คือวิธีการชั่วคราวก่อนพิพากษา ในการเจาะลึกครั้งนี้เราจะมาไล่ดูกันทีละสเต็ปเลยนะ มี 5 เรื่องหลักๆ ที่ต้องรู้ เริ่มจากความกังวลของฝั่งโจทก์การเดินเกมป้องกัน ผลของคำสั่งศาล สถานการณ์ที่เจ้าหนี้หลายคนมาเจอกัน และสุดท้าย สิทธิในการโต้แย้งของจำเลย จุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันมาจากความกังวลของฝั่งโจทก์หรือเจ้าทุกข์นี่แหละ คือกว่าคดีจะจบมันใช้เวลานานนะ ทนายความต้องรวบรวมพยานหลักฐาน เอกสารเป็นกองๆอยู่ในศาล ซึ่งระหว่างนั้นน่ะฝ่ายจำเลยอาจจะยักย้ายถ่ายเททรัพย์สินของตัวเองไปจนหมดเกลี้ยงแล้วก็ได้ ความท้าทายหลักๆ เลยก็คือทำยังไงให้แน่ใจได้ว่า เมื่อผู้พิพากษามีคำพิพากษาให้ชนะคดีแล้วเนี่ย มันจะยังต้องมีทรัพย์สินของจำเลยหลงเหลืออยู่ ให้เราบังคับชำระหนี้ได้จริง ไม่ว่าจะเป็นเงินบ้านหรือที่ดิน ไม่อย่างนั้นคำพิพากษาก็เป็นแค่กระดาษเปล่า เพื่อป้องกันปัญหานี้ไง กฎหมายเลยให้สิทธิโจทก์เดินเกมรุกก่อนได้เลย นั่นคือการยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อขอวิธีการชั่วคราว มันก็เหมือนกับการไปล็อกเป้าทรัพย์สินของจำเลยเอาไว้ก่อน กันเหนียวนั่นเอง วิธีการชั่วคราว มันคือคำสั่งศาลที่ออกมาตามคำขอของโจทก์ก่อนจะมีคำพิพากษา เพื่อที่จะรักษาสภาพทรัพย์สินของจำเลย หรือห้ามไม่ให้จำเลยทำอะไรบางอย่าง ก็เพื่อให้แน่ใจว่าคำพิพากษาในอนาคตมันจะบังคับได้จริงไง แต่ต้องเข้าใจนะว่ามันเป็นสิทธิ์ของโจทก์ที่จะขอ ส่วนศาลจะให้หรือไม่ให้ อันนี้ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของผู้พิพากษาเลย ต้องดูพยานหลักฐานและความจำเป็นเป็นเรื่องๆไป ภายใต้มาตรา 254 เนี่ยนะ มันมีเครื่องมือหลักๆ อยู่ 2 อย่าง อย่างแรกคือการยึดหรืออายัดทรัพย์สินตามอนุหนึ่ง อันนี้คือการเข้าควบคุมทรัพย์สินของจำเลยตรงๆ เลยนะ เช่น ที่ดิน รถยนต์ หรือเงินในบัญชี ส่วนอย่างที่ 2 คือการห้ามชั่วคราวตามอนุ 2 อันนี้คือการสั่งให้จำเลยหยุดทำอะไรบางอย่างที่มันก่อให้เกิดความเสียหายต่อเนื่อง มีตัวอย่างที่น่าสนใจมากเลยจากคำพิพากษาฎีกาที่ 6749/2537 เป็นคดีเกี่ยวกับสวนยางพาราศาลฎีกาวางหลักการสำคัญไว้เลยว่า การขอห้ามจำเลยกรีดยางพาราก่อนศาลพิพากษาเนี่ยถือการห้ามไม่ให้จำเลยกระทำซ้ำหรือกระทำต่อไปซึ่งการละเมิด ในคดีนี้เรื่องมันเป็นอย่างนี้ โจทก์ฟ้องว่าจำเลยบุกรุกสวนยาง แล้วก็ลักลอบกรีดยาง แต่จำเลยก็ยังทำอยู่เรื่อยๆ โจทก์ก็เลยไปยื่นคำร้องขอให้ศาลมีคำสั่งห้ามชั่วคราว ซึ่งศาลก็อนุญาตนะ เพราะเห็นว่ามันมีเหตุผลพอที่จะป้องกันความเสียหายที่มันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา ทีนี้พอศาลมีคำสั่งอนุญาตตามที่โจทก์ขอปุ๊บ ผลของคำสั่งเนี่ยมันเกิดขึ้นทันทีเลยนะ แล้วมันก็ส่งผลกระทบเป็นวงกว้าง ไม่ใช่แค่กับตัวจำเลย แต่ยังรวมไปถึงบุคคลภายนอกที่อาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ลองนึกภาพตามนะ สมมติวันที่3ศาลมีคำสั่งให้ยึดทรัพย์สินของจำเลยคำสั่งนี้มีผลทางกฎหมายทันทีเลยนะ แต่วันต่อมาจำเลยยังไม่รู้เรื่องเลยนะว่ามีคำสั่งศาลก็ดันไปขายทรัพย์สินชิ้นนั้นให้คนอื่นไป กว่าหมายแจ้งคำสั่งของศาลจะไปถึงตัวจำเลยก็อีกหลายวันให้หลัง คำถามสำคัญเลยคือ แล้วสถานะของคนที่ซื้อไปล่ะ จะเป็นยังไง กฎหมายเขาก็กำหนดเงื่อนไขความคุ้มครองสำหรับบุคคลภายนอก ในสถานการณ์แบบนี้เอาไว้เหมือนกัน บุคคลภายนอกจะได้รับความคุ้มครองก็ต่อเมื่อเข้าเงื่อนไข 2 ข้อนี้เท่านั้นนะ คือ 1 ต้องเป็นการรับโอนโดยสุจริต หมายถึงว่าไม่รู้จริง ๆ ว่ามีคำสั่งยึดทรัพย์ของศาลอยู่ และ 2 ต้องเสียค่าตอบแทน คือเป็นการซื้อขายกันจริง ๆ ไม่ใช่ว่าได้มาฟรีๆ ซึ่งหลักการนี้มันก็คือหลักการเดียวกับมาตรา 237 ของประมวลกฎหมายแพ่งนั่นแหละ เอาละทีนี้มาดูสถานการณ์ที่มันซับซ้อนขึ้นไปอีก คือกรณีที่จำเลยมีคนเดียว แต่มีเจ้าหนี้หรือโจทก์หลายราย แล้วทุกคนก็ดันเล็งจะยึดทรัพย์สินชิ้นเดียวกันซะด้วย คำถามคือ ถ้าทรัพย์สินชิ้นหนึ่งถูกโจทก์กยึดไว้ชั่วคราวแล้ว โจทก์ขอซึ่งเป็นโจทก์ในอีกคดีหนึ่งจะมาขอศาลให้ยึดทรัพย์ชิ้นเดียวกันนั้นซ้ำอีกได้ไหม ถ้าไปเปิดดูในบทบัญญัติว่าด้วยวิธีการชั่วคราวตรงๆเนี่ยมันไม่มีคำตอบนะ เราต้องไปดูหลักกฎหมายในส่วนอื่น มาตรา 259 คือสะพานเชื่อมที่สำคัญเลย กฎหมายกำหนดให้นำบทบัญญัติในชั้นบังคับคดีมาใช้โดยอนุโลม และหลักการสำคัญในชั้นบังคับคดีก็คือ มาตรา 326 ที่บัญญัติเรื่องห้ามยึดซ้ำ พอเอาหลักการนี้มาใช้ มันจะได้ข้อสรุปที่น่าสนใจแบบนี้ กรณีแรก เจ้าหนี้ที่ขอคุ้มครองชั่วคราวด้วยกัน จะยึดทรัพย์ชิ้นเดียวกันซ้ำไม่ได้ กรณีที่ 2 เจ้าหนี้ตามคำพิพากษา คือคนที่คดีถึงที่สุดแล้ว พวกนี้มีสถานะดีกว่า สามารถยึดซ้ำทรัพย์ที่ถูกยึดไว้แค่ชั่วคราวได้ และกรณีสุดท้าย เจ้าหนี้ตามกฎหมายพิเศษ อย่างเช่นกรมสรรพากร ก็มีสถานะเหมือนเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาเหมือนกัน ยึดซ้ำได้ ซึ่งแนวทางนี้ก็มาจากฎีกาที่ 6093/2534 ถึงแม้ว่าคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวจะเป็นเครื่องมือที่ส่งพลังของโจทก์นะ แต่ก็ไม่ใช่ว่ามันจะเป็นคำตัดสินสุดท้าย ฝ่ายจำเลยเองก็มีสิทธิ์ที่จะเดินหมากโต้กลับเพื่อท้าทายคำสั่งนั้นได้เหมือนกัน จำเลยมีช่องทางหลักในการโต้แย้งอยู่ 2 ทาง ทางแรกตามมาตรา 261 คือการโต้แย้งว่าคำสั่งของศาลมันผิดพลาดมาตั้งแต่ต้น เช่น จำเลยมีทรัพย์สินอื่นอีกเยอะแยะ การยึดทรัพย์ชิ้นนี้เลยไม่มีเหตุผลเพียงพอ ส่วนทางที่ 2 คือมาตรา 262 อันนี้คือการโต้แย้งว่า ถึงแม้คำสั่งในตอนแรกจะถูก แต่ตอนนี้สถานการณ์มันเปลี่ยนไปแล้ว เช่น จำเลยอาจจะได้รับมรดกมาทำให้ไม่จำเป็นต้องยึดทรัพย์นั้นไว้อีกต่อไป แต่มีข้อจำกัดที่สำคัญมากๆเลยนะ การโต้แย้งคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวเนี่ยจะต้องเป็นเรื่องความจำเป็นของมาตรการนั้นๆ เท่านั้น จำเลยจะไปยกข้อต่อสู้ในเนื้อหาของคดีหลักขึ้นมาอ้างไม่ได้ เช่น จะมาอ้างว่าลายมือชื่อในสัญญาเป็นของปลอม เรื่องพวกนั้นต้องเก็บไปพิสูจน์กันในการพิจารณาคดีหลักนู่นเลย
สรุปก็คือ วิธีการชั่วคราวเนี่ยมันคือตาเดินที่สำคัญมากในเกมกฎหมาย เป็นการสร้างหลักประกันให้กับชัยชนะที่อาจจะเกิดขึ้น แต่ในขณะเดียวกันมันก็เป็นตาเดินที่สามารถถูกโต้กลับได้เหมือนกัน การเข้าใจกติกาที่ซับซ้อนพวกนี้จึงเป็นเรื่องจำเป็นสำหรับผู้เล่นทุกคนในสนามนี้ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าทุกข์จำเลย หรือทนายความ
สำหรับใครที่สนใจสรุปคำบรรยายในชั้นเรียนแบบละเอียดครบถ้วน ก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียด และก็ราคาเข้ามาได้เลยที่เพจฏีกา ในเกมที่การเดินหมากแค่ครั้งเดียว สามารถอายัดทรัพย์สินทั้งหมดได้ อะไรคือต้นทุนที่แท้จริงของกระบวนการยุติธรรมกันแน่